นี่คือข้อสอบ O-NET ปีนี้ค่ะ เป็นคุณ คุณจะเลือกตอบข้อไหน
แกะแพทแกะแพท รู้แกะแพะ คุณแม่รู้ชื่อแต่ไม่รู้ลึกค่ะ
เอาคะแนนเก็ตเน็ตบวกคะแนนม .หก แล้วก็ลบด้วยคะแนนม .หก
โคตรวุ่นวายเลยอะพี่แบบจะเปลี่ยนอะไรตลอดเวลาก็ไม่รู้แล้วแบบเราก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าจะต้องแบบเตรียมตัวแบบไหนหรือยังไงเลยอะโคตรเซ็งเลยอะพี่
มันก็ดีตรงที่ให้โอกาสเราได้หลายครั้งแบบแก้ตัวได้อะไรแบบนี้ค่ะ
น่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนมากกว่านี้ คือนักเรียนจะได้มองออกมากกว่านี้พี่ออกมาอย่างนี้คนที่เสียหายก็นักเรียนนะครับพี่
บ่นทุกคนไม่มีใครไม่บ่นนะพี่แต่แค่เวลาบ่นอะเออพวกผู้ใหญ่ไม่ได้ยิน
เขาอยากออกแล้วก็ออกแล้วเราล่ะเออ
มันมีหลายระบบแล้วก็เหมือนกับทดลองไปเรื่อยอะว่าระบบนี้ดีไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ บางที ตัวนักเรียนก็อาจจะรู้แต่ผู้ปกครองทีก็ไม่รู้ตามไม่ทัน
มัน สอบไปอย่างนั้นนะครับมันไม่ได้วัดว่าเด็กอ่ะมัน ชอบสิ่งนี้หรือเปล่า
ข้อสอบโอเน็ต แย่แถวบ้านเรียกกาก
เขาไม่เคยมาสอบเองเขาไม่เคยมาทำเอง แล้วอย่างนี้จะให้เด็กทำไงครับ ตายน้องผมนี่ก็ไม่รู้จะเรียนอะไร ก็ทำยังไงได้
เปลี่ยนเข้าไป เปลี่ยนนึกอะไรได้อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน เด็กจะสอบก็งงไปหมดว่าจะเอายังไง เปลี่ยนบ่อยยิ่งกว่ารัฐบาลอีก
คือเด็กควรจะมีความรู้ไม่ใช่วางกลยุทธ์สอบอะ
มันไม่มีที่เรียนนะพี่
ออกข้อสอบเนี้ยเอาเวลาไปจัดการลูกโป๊ในสภาดีกว่า
คุณต้องการทำให้เยาวชนของชาติเนี่ย ขึ้นไปเป็นอะไร อยากให้เขามีความรู้เรื่องอะไรมั่ง อยากให้เยาวชนตอนนี้โตขึ้นไปไปพัฒนาประเทศอ่ะด้วยอะไร ด้วยความรู้ที่อยู่ในตำราเรียนหรือ ความรู้ที่เก็บเกี่ยวจากประสบการณ์รอบตัว
ข้อสอบแม่งถามว่าถ้าเกิดอารมณ์ทางเพศอ่ะจะทำยังไงแล้วแม่งเฉลยว่าอะไรรู้ปะ ต้องปรึกษาครอบครัวและหนูไม่เข้าใจว่าถ้าหนูอ่ะเกิดอารมณ์ทางเพศทุกๆครั้งอ่ะหนูต้องไปปรึกษาครอบครัวทุกครั้งเลยเหรอ
เออไม่เข้าใจไงคะว่าที่เสียเงินเรียนอยู่ทุกวันเนี้ยเพื่ออะไรเพื่อใช้ในชีวิตปะใช่ค่ะแล้วคือถ้าเราเรียนกันครบตามหลักสูตรแล้วอ่ะ เอาไปทำอะไรคะมันต้มกินได้ปะ
คือหนูว่านะหลักสูตรการเรียนการสอนที่ดีแล้วเนี่ยมันควรที่จะแบบเอามาใช้ในชีวิตจริงของเราได้อะไม่ใช่แบบ เอาไปใช้ในโลกหน้าสุดท้ายแล้วผลกระทบตกที่ใครอ่ะคือแบบหนูอนาคตของชาติอะพี่คือแบบคนซวยคือแบบตกที่หนูอ่ะ
มันบอกได้เลยป่ะพี่ เข้าใจเด็กอะว่าแต่ละวันอะเด็กมันต้องทำอะไรบ้างอะคือเด็กในประเทศไทยทุกคนมันไม่ได้เป็นอัจฉริยะถูกป่ะพี่
ตกลงคุณจะเลือกตอบข้อสอบโอเน็ตข้อนี้ข้อไหนคะ แต่เขาเฉลยข้อนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นหนู หนูจะเลือกแบบนี้